สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาเข้าสู่ อี พี ที่สาม ทบทวน เนื้อหาคณิตศาสตร์ บทที่สาม เรื่องที่ครูจะออกสอบนะครับ นั่นก็คือเรื่องของทศนิยมนะครับ เรื่องทศนิยมมีอะไรบ้างนะครับ มาดูกันเลย เรื่องที่หนึ่งเป็นเรื่องของการเปรียบเทียบอีกแล้วเหมือนกับเศษส่วนเลยครับ เปรียบเทียบ เปรียบเทียบก็จะมี มากกว่า น้อยกว่านะครับ มีสอง สามอย่างนะครับ แล้วก็เท่ากับอีกอันหนึ่งนะครับ มากกว่า น้อยกว่า เท่ากับนะครับ พอเราเปรียบเทียบเสร็จแล้ว เราเปรียบเทียบไปแล้ว เราก็มาเรียงลำดับครับ เรียงลำดับทศนิยมนะครับ เรียงลำดับก็มีสองอย่างนะครับ เรียงจากน้อย ไปมาก กับมาก ไปน้อย นะครับ เสร็จก็มีการดำเนินการทางคณิตศาสตร์อีกครับ ก็คือการบวก และการลบทศนิยมนะครับ หลักการบวกลบทศนิยมง่ายๆนะครับ ตั้งหลักให้ตรงกัน ตั้ง หลัก ให้ ตรงกัน และนักเรียนจะบวกลบถูกนะครับ จุดตรงกันนะครับ จุดทศนิยม ตรงกัน หลักการมีแค่นี้นะครับ ที่เหลือก็บวกลบตามปกติ ต่อไป เนื้อหาที่สี่เป็นการคูณ และ การหาร ทศนิยมนะครับ การคูณก็ไม่มีอะไรมาก การคูณ คูณก่อน ใส่จุดทีหลัง ส่วนการหาร การหารก็ตัวหารต้องเป็นจำนวนเต็ม ตัวหาร ต้องเป็น จำนวนเต็ม ถ้ายังไม่เป็นจำนวนเต็มทำไง ให้เลื่อนจุด นะครับ ให้เลื่อนจุดจนกว่ามันจะเป็นจำนวนเต็มนะครับ แล้วก็ตั้งหารตามปกติได้เลยนะครับ ส่วนตัวอย่างนักเรียนสามารถ ไปดูได้ในแบบฝึกหัดบทที่สามนะครับ ตรงนั้นเลยนะครับ ครูก็ออกตามนั้นนะ ต่อไปเรื่องที่ห้าเป็นเรื่องของโจทย์ ปัญหาอีกแล้วครับ มีทุกบทเลยนะครับ โจทย์ปัญหาเนี่ย โจทย์ปัญหาทศนิยมนะครับ เนื้อหา โจทย์ทุกอย่างนะครับ นักเรียนสามารถไปดูได้ใน แบบฝึกหัดนะครับ ไปทบทวนตามแบบฝึกหัดนะ เนื้อหาทั้งห้าทั้งห้าเรื่องนี้ครูออก อย่างละข้ออย่างละข้อนะครับ ทบทวนตามนี้แล้วนักเรียนจะทำข้อสอบของคุณครูได้ครับ ขอบคุณครับ